สวัสดีค่ะทุกคน สุขสันต์วันแม่นะคะ วันนี้เอาบรรยากาศสวยๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ช่วงนี้นะคะ สวยงามมาก อันนี้คือที่ชายหาดพัทยานะคะ สุขสันต์วันครอบครัว สุขสันต์วันแม่แห่งชาติสำหรับทุกคนนะคะ ใครที่ไม่ได้อยู่ใกล้แม่ก็โทรไปบอกรักแม่นะจ๊ะ ส่งข้อความไปหาก็ได้นะคะทุกคน โทรหาแม่นะจ๊ะ เห็นไหม ความรักของแม่ยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้า ยิ่งใหญ่กว่าทะเล ยิ่งใหญ่กว่าพื้นดิน ยิ่งใหญ่กว่ามหาสมุทรในโลกใบนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมนะ อย่าลืมขอบคุณแม่ ขอโทษในสิ่งที่เราทำผิดพลาดนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝาก โอ้โห พระอาทิตย์กำลังส่องแสงสวยงามมาก แสงพระอาทิตย์ตอนช่วงบ่ายสี่โมง โอ้โห มารับพลังงานดีๆไปด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะ ครูมิ้นนะคะ เดินเดินมาไหว้ มาไหว้ศาลแล้วก็ เห็น บรรยากาศมันสวยอะค่ะ เห็นบรรยากาศดีๆ และอดนึกถึงทุกคนไม่ได้นะคะ ใครที่อยู่บ้านเฉยๆอยากจะรู้สึกว่าได้เที่ยวทิพย์ก็มาเลยค่ะ เที่ยวทิพย์มากับครูมิ้นเลยจ้า นำบรรยากาศสวยๆงามๆเห็นไหม ท้องฟ้า เมฆ ทะเลภูเขา ทุกอย่างมันช่าง เหมาะเจาะพอดีเหลือเกิน สวยงามอย่างยิ่ง อือหือ ใครได้ชมไลน์นี้โคตรโชคดีเลยนะคะ ดึงดูดพลังงานนะคะ รู้สึกผ่อนคลายไปกับธรรมชาติที่เราเห็นนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือค่ะ จะรวยได้ต้องรวยจากข้างในโลกภายในเปลี่ยนนะคะ จะ สะท้อนถึงโลกภายนอกของเราค่ะ โลกภายในจะสร้างสรรค์โลกภายนอก ถ้าจิตใจของเราขุ่นมัว ขาดแคลน อะไรก็ขี้หวง อะไรก็แบบงกไปหมด ไม่รู้จักแบ่งปัน ไม่รู้จักเผื่อแผ่ กลัวแต่เงินจะหมด นั่นแหละค่ะ ยิ่งจะทำให้คุณจนลงจนลงในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนโลกภายในให้ได้ก่อนสำหรับคนที่อยากจะรวย สำหรับคนที่อยากจะมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ ขอให้คุณเปลี่ยนโลกภายในของคุณให้ได้ก่อน ปรับ mindset ของคุณ เปลี่ยนเป็นคนคิดบวกให้ได้ค่ะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป อย่านำมาคิด อย่านำมาตอกย้ำให้ตัวเองต้องทุกข์ใจ เดือดร้อนใจ เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันคือสัจธรรมของชีวิตค่ะเราเจอผู้คนมากมายทั้งดีและร้ายต่างเข้ามาเพื่อให้เรารู้ รู้เพื่อให้เราได้เรียนนะคะเพื่อให้เราได้มีประสบการณ์เพื่อให้เราเติบโตขึ้นจงขอบคุณทุกคนทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ไม่ว่าเขาจะทำร้ายเราหรือมาให้ความรักความรู้สึกดีๆหรือมาทำอะไรให้เรานะคะจงขอบคุณนะคะทุกปัญหาหรือทุกเหตุการณ์ทุกอุปสรรคย่อมมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเสมอนะคะอย่างน้อยคุณได้เรียนรู้จักคนมากขึ้นอย่างน้อยคุณได้รู้จักแก้ไขสถานการณ์และรู้จักป้องกันตัวเองได้มากขึ้นนะคะรับพลังงานธรรมชาติด้วยกันนะคะครูมิ้นมาแบ่งปันสิ่งดีๆพลังงานดีๆให้กับทุกคนใครที่ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ออกไปนอกบ้านไม่ได้เจอทะเลอยู่ไกลทะเลคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลเนาะไม่ได้เที่ยวเลยนะคะเที่ยวทริปด้วยกันค่ะ แค่คุณรู้สึกดีนะคะแค่คุณอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอนุญาตให้ตัวเองคิดบวกอนุญาตให้ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่นะคะ ชีวิตคุณก็ไฉไลมากขึ้นกว่าเดิมเป็นล้านเท่าพันทวีนะคะ อันนี้คือชายหาดพัทยาค่ะทุกคนอืม แดดกำลังดีเลยทุกคน ครูมิ้นก็ เป็นการอันนี้เลยนะ <laughs> อัน เขาเรียกอะไรอาบแดดเหรอโอ้โห ผิวไหม้ไปแล้วเนี่ยผิวไหม้ผิวสุก เพื่อทุกคนนะเนี่ยเพื่อทุกคนเห็นไหมพระอาทิตย์สวยไหม พระอาทิตย์ยังมีขึ้นมีลงนะคะนับภาษาอะไรกับชีวิตคนเราก็ย่อมมีขึ้นมีลงเหมือนกันขึ้นได้เราก็อย่าเหลิงลงได้เราก็อย่าท้อถอยค่ะไปต่อด้านดีเสมอค่ะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่จงสู้ต่อไปค่ะลุกขึ้นสู้ค่ะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนักแล้วตายหานะคะเราเกิดมาเพื่อสร้างความสุขเพื่อสร้างคุณงามความดีเพื่อสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้กับโลกใบนี้เราสามารถเป็นได้ทุกอย่างอย่างที่เราต้องการค่ะมนุษย์เป็นได้อย่างที่เราคิดนะคะมนุษย์เป็นได้อย่างที่เราจินตนาการที่เราต้องการจะให้เป็นนะคะ อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังคำพูดระวังวาจาเนาะเออเห็นไหม สวยงามไหมทุกคน ขอถอยออกมาตรงนี้นิดนึง สวยงามมาก อืม ใครเข้ามาชมไลฟ์นี้นะโคตรโชคดีมากๆเลย ได้รับพลังงานจากธรรมชาตินะคะ ตรงโน้น เป็น ตรงโน้นจะเป็นปู่พญานาคนะคะขอพรเรียบร้อยแล้วใครอยากขอพรใครอยู่พัทยาก็มาไหว้ท่านได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราเคารพนับถือเนาะสายความเชื่อนะคะใครเชื่อแบบไหนก็ได้แบบนั้นค่ะ บรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ จะไปแล้วนะเอาบรรยากาศดีๆมาฝากแค่นี้แหละค่ะไปแล้วจะไปไหว้ศาล เอ่อ ศาลเจ้าพ่อตากเหรอพระเจ้าตากสินนะคะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันไลฟ์หน้านะจ้า